หุ่น2ตัวเนี้ยผมบอกเลยนะว่า balance ดีมากๆเลยนะ แล้วตัวก็สูงตัวใหญ่นะ detail งานก็ดีนะครับ จัดมาเต็มเลยเนี่ยยืนไม่ต้องใช้ action base เลยนะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยผมก็สามารถที่จะยืนได้นะ โดยไม่ต้องใช้ action base เลยนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะใส่ action base นะ ชุดเกราะเขาเนี่ยสามารถที่จะยืนได้เหมือนกันนะครับนี่ผมจัดให้ดูเลยนะ จริงมันมีตัว coating ด้วยนะ นี่ผมจัดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเป็นไง RX93 นี่เป็นไง
ป๊ามีของมาส่ง
เอา ก็รับเข้ามาสิ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เหรอ
จ่ายแล้ว กล่องใหญ่ หนัก ยกไม่ขึ้น
อะไรวะ โอเค เดี๋ยวไปดูให้ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยว ผมไปดูก่อนว่าอะไร โอ้ยกล่องใหญ่มากเลยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมเก็บลงก่อนอึ๊บ โอเค มาต่อกันเลยครับ พอดีมีของมาส่ง เอาเสื้อคอเป็นไรเนี่ยโอ้ย มันดึงไม้มันดึงเสื้อมาเอาเสื้อมาเปลี่ยนหน่อย โอ้ยเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงครับ โอเคครับ พอดีมี เดี๋ยวใส่ไม้ก่อนโหไมโครโฟนมันดึงซิปขาดเลยโอเคแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับขอโทษทีนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะเดี๋ยวพอดีมีของมาส่งนะไหนๆก็ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวผมขอรีวิว unbox ตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคู่นี้เก็บก่อน นี่มาลองอย่างนี้ก่อนเลย เท่จริงๆ2ตัวนี้ โอเคครับเพื่อน ไหนๆก็ พอดีตั้งกล้องแล้วไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดคลิปนี้ก่อนแล้วกัน นี่เลยครับเดี๋ยว Action Base ลบก่อน โอ้โห เข้าเฟรมไหมเนี่ยตุ้มโอ้โห ใหญ่มากอ่ะ คืออะไรเอ่ยค่ายนี้โอ้โหเพิ่งของเพิ่งมาส่งสั่งไปตั้งแต่ต้นปีอะครับช่วงปีใหม่อะ เนี่ย เพิ่งได้ของนะ mortor nuclear นะครับผม แบบนี้นะครับ โอ้ซีลมาอย่างดีเลยเป็นไง มันคืออะไรเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมปาดคัตเตอร์แป๊บนึงนะครับ คืออะไรเอ่ย กรีดอย่างเบาๆครับ ฝั่งนี้ด้วยอึ๊บ แตนแตนแตนอะไรเอ่ยคุ้นๆไหมครับ เดี๋ยวผมยกลงมาเปิดข้างล่างดีกว่าฮึบ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยผมพอจะรู้แล้วสั่งไปตั้งแต่ ต้นปีอะนะ กล่องใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตยืนยกก่อน บึ้ม นี่เลยครับ โอ้โห ล้นเฟรมอ่ะกล่องเบลอเลย นี่เดี๋ยวอ่านด้านข้างให้ดูก่อนอึ๊บโอ้โห อันนี้มันเป็นกล่องคู่นะครับเพื่อนๆมันเป็นกล่อง limited พิเศษนะต้อง pre-order สั่งในงานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมยกลงมาแล้วเดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละกล่องเลยดีกว่าครับคลิปนี้กลายเป็นคลิป unbox ไปเลยแล้วกันขออนุญาตยกลงก่อนนะครับหนัก กล่องมันใหญ่บังหน้าบังตาหมดเลย โอเคครับเอาเรามาเริ่มเปิดเลยนะกล่องแรกนะครับนี่เลยเอาทีละกล่องไหม ตัวนี้นะครับนี่ตามชื่อเขาเลยนะ aobing นะครับตัวนี้เป็นมังกรนะตัวนี้เขาออกมาก่อนนะตัวสีขาวอ่ะเราเรียกว่ามังกรฟ้าแล้วกันตัวนี้เนาะเรียกง่ายๆ ต่อมานะครับ ตอนนั้นโอเค เส้าเหลินนะกล่องจะเล็กกว่าหน่อยนะครับเพราะว่า เขาแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์ได้ส่วน aobing เนี่ยปล่อยมังกรออกมานะทำตัวเองเป็นมังกรไม่ได้นะปล่อยมังกรออกมาได้นะครับเรามารีวิวทีละกล่องแล้วกันเนาะกล่องมันใหญ่นะครับ มาดูกันว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ คือก่อนหน้านี้เขาเคยทำออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเดี๋ยวเพื่อนๆงงว่าเอ๊ะทำไมมัน มีกล่องหลายแบบ ขั้นแรกเลยนะก่อนหน้านี้เขาออกมาเป็นตัวแบบคล้ายๆ metal build นะคล้ายๆนะ คือประกอบสำเร็จมาให้เลยนะใส่แพ็ค พลาสติกมาเป็นกล่องอ้วนๆกล่องหนาๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบประกอบสำเร็จไง แต่ก็สวยอยู่นะแต่ที่ผมชอบมากๆคือตัวเนี้ยมันเป็นแบบคล้ายๆ gundam นะคล้ายๆกันพานะมันเป็น model kit นะครับตัวนี้คือใช้ประกอบเอาเองเลยนะครับผมคือเป็นแผง runner มาให้เพื่อนๆเลยนะเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ขออนุญาตแกะเลยนะกล่องเขาทำเป็นสี metallic นะเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะสีพิเศษกว่าตัว กล่องแยกเขานะครับมันจะมีกล่องแยกนะแต่ว่าเป็นสีธรรมดานะสีธรรมดาก็ว่าสวยแล้วนะนี่สี metallic มาเลยนะครับเรามาเปิดดูเลยนะ คู่มือนะครับผม แกบังหน้าหมดเดี๋ยวผมจะต้องทำโต๊ะรีวิวใหม่แล้ว เจอกล่องใหญ่ๆเข้าไปบังหน้าหมด นี่นะครับก็มีคู่มือมาให้นะคู่มือโอ้โหทำคู่มือนี่ทำมาอย่างดีเลยนะเหมือน magazine เลยนะ เหมือนแบบพวกหนังสือ magazine เลยครับเนี่ยครับaobingนะเราไม่เรียกแบบคนไทยดีกว่ามังกรฟ้าจบ มา ให้เป็นสีสวยมากเลยนะครับถ้า action เขานะครับ มีการบอก แบบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม ขออนุญาตนะครับ มีการบอก action ท่าทางและการประกอบนะครับเป็น part ๆไปเลยนะครับ part แรกนะเป็นโครงนะ เป็นโครงอลลอยนะเป็นเหมือนพวก MG Master Grade นะ แต่ เป็นเหมือนพวก Perfect Grade นะ ที่มันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็ก ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะมาให้นะครับแต่ตัวนี้มาให้ในราคาของ MG เลยนะสวยมาก มีมาให้ในราคาของ MG แล้วก็มี เช็คแผงนะครับหน้าเช็คแผงนะคู่มือนะครับ คลิปนี้ผมขอ unbox ก่อนละกันเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปรีวิวประกอบนะ การทำคู่มือนะครับเปิดมาทีละหน้าเลยเนี่ย ก็ดูง่ายนะ สะอาดตา ไม่รกนะชิ้นส่วนเยอะมากผมบอกเลยแต่การ อธิบายการประกอบเนี่ยถือว่าดีมากนะเห็นไหม เรามาดูแผงความสวยกันดีกว่าครับ โหนี่มีกันชื้นมาให้ด้วยนะ งานแกดีมากเลย แผงนะครับโหขออนุญาตยืนเลย แผงเยอะมากครับ โอ้โหนี่ผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์อันเนี้ยเหมือนลูกตาบาบาท้อเลยนะคมกิ๊บสวยงามมากเลยนะ ผมบอกเลยอยากเจ็บมือเจอค่ายนี้เลย โอเคโอ้โหนี่ วางอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีไหม บางคนดูหมดอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับเรามาดูทีละแผงนี่ สีนะเป็นเมทัลลิกเลยนะตัวนี้โอ้โหสุดยอด แล้วก็ พ่นแบบใส่ใจรายละเอียดมากนะแผงหนึ่ง ตัดสีตัดอะไรมาดีมากเลยนะ โอ้โหนี่เป็น white pearl เลยนะเป็นแบบสีมุกเลยนะแบบสีรถยนต์เลยนะ ขาวมุกเลยอ่ะโอ้โหแบบเหลื่อม เหลื่อมลุ้งเลยเห็นไหม สุดยอดมาก สีน้ำเงินนะครับสวยมากเลยน้ำเงินกรมท่านะ โอเคแผงมันสวยอยู่นะ สวยมากเลยกล่องใหญ่ด้วย โอ้โหนี่ที่อยากจะดูคืออันนี้เลยเนี่ย นะครับ อันนี้เลยนี่ครับผม นี่สีมันสวยนะเดี๋ยวนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นนะชัดนะ สีมันสวยมากเลยนะ เป็นสีฟ้าคำครามนะครับสีฟ้าครามนะสีฟ้าอ่อนไล่เฉดสีเลยนะครับ ไล่ระดับสีมาเลยนะครับ ไล่เฉดเล่นเฉดมาดีเหมือนกันนะตัวนี้ต้องลองประกอบดูนะครับถึงจะรู้ว่าสวยแค่ไหนอันนี้นะครับ มี action base แถมมาให้ด้วยนะ โอเคเก็บทีละชิ้นงานก่อน แล้วก็มีอันนี้นะครับผม นี่เลยนี่เขาเขียนเป็น frame นะ เป็นอลลอยแน่นอนเลยอันนี้ ใช่ เป็นอลลอยจริงด้วยโอ้โห คือมันทำให้ตัวหุ่นเนี่ยประกอบเสร็จแล้วอลลอยเนี่ยหนึ่งมันทำให้แข็งแรงนะแล้วก็ยังทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมีน้ำหนัก ทำให้ balance ดี ดีไม่ดีเดี๋ยวเราต้องมาลองประกอบดูนะครับเราจะได้รู้ว่า balance ดีไม่ดีนะครับเยี่ยมมากเลยนะทำมาให้ ราคาผมบอกเลยว่ามันมีตัวสีธรรมดาด้วยนะราคา1,000 กว่าบาทเองแต่ตัวเนี้ย มันเป็นสีพิเศษไง ผมว่ามันน่าเล่นนะเป็นสีพิเศษแล้วเป็นตัว limited ด้วย แต่ที่ผมอยากได้จริงๆก็คือ หนังสือการ์ตูนเขาแหละครับ อยู่ไหนวะ โอเคกล่องนี้นะครับ รีวิวแบบด่วนๆเลยเดี๋ยวไปคือตอนนี้รีวิว RX 93 อยู่ไง เขามาก็รีวิวตัวนี้ไปเลย unbox ด่วนไปเลยนะ เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยก่อน 2022 นะถูกต้องเพราะเขาออกมาปีที่แล้วไปเป็นตัว limited นะต้อง pre-order มาเท่านั้นโหนี่เขาเขียนตรงหน้ากล่องเขาเลยนะครับ E Live Version ของดีอะไรเงี้ย โห ดีดีดีจริงดีจริง นะ เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเฮ้ยหายไปไหนวะ อีกกล่องหนึ่งนะครับอันนั้นอยู่นี่โหตกใจนึกว่ามากล่องเดียว ตัวนี้เป็น เส้าเหลินนะ นี่เส้าเหลินนะครับ คือตัวเนี้ยเขาเคยทำเป็นตัวเวอร์ชั่นคล้ายๆเขาเรียก Metal Build นะแบบประกอบสำเร็จมาให้เลยนะเราแค่มาใส่ขาใส่เกาะมานิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะแต่ตัวนี้ที่ผมชอบจริงๆนะก็คือมันแปลงเป็นฟีนิกซ์ได้นะครับมี3หางด้วยเนี่ยครับตัวฟีนิกซ์ เนื้อเรื่องมันเดี๋ยวผมจะทำให้นะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ตัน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 โอ้โห เปิดมาถึงนะครับสิ่งแรกที่ต้องเจอนะครับก็คือนี่เลยนะนี่ปีก อันนี้เป็นปีกเขานะครับผมยืนดีกว่ามันหยิบง่ายดีนะ นี่เป็นปีกนะปีกตัวนกฟินิกซ์นะหรือปีกตอนใส่หุ่นก็ได้ใส่กับพันหลังแล้วก็นี่เป็นดาบนะครับ เป็นสีแบบสีฟ้าไล่มาเลยนะครับ ม่วงน้ำเงินฟ้าฟ้าอ่อนเขียวนะออกเขียวๆนะแล้วก็ สีลุ้งไปเลยอ่ะจบโอ้โหแบบ มีปากกาเงินด้วยสวยๆ คู่มือนะครับมาคู่มือก็จะยับยับหน่อยนะครับเพราะว่ามันดันมาทีหลังเขาต้องดันไว้ที่ใต้กล่องนะมันจะไม่ยับนะ ขอดูคู่มือก่อนเลยแล้วกันนะครับคู่มือก็เหมือนกับเล่มเมื่อกี้นะ กระดาษมันอย่างดีนะครับเหมือน magazine เลยนะเป็น step มา step 1 step 2 step 3นะครับ ประกอบทีละ step เลยนะครับผมเหมือนกันนะข้างในก็มี frame เป็น metal นะ นะครับส่วนแผงนะครับตรงนี้ต้องขอตินิดนึงนะครับ ทำห่างไปอ่ะผมว่านะ หนังสือนะทำให้มันเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะย่ออาจจะย่อภาพมาหน่อยก็ได้นะแต่สำหรับบางคนที่ชอบภาพใหญ่ๆนี้ก็อาจจะชอบนะแต่ผมว่าวางบนโต๊ะแล้วมันจะเกะกะไง เนาะ โอเคครับผม เราวางบนโต๊ะแล้วมันก็จะเกะกะอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมชอบอีกอย่างก็คือ มันเป็น model kit ไงก็เลยอยากเล่นไงโอเคครับผมเรามาดูชิ้นส่วนข้างในกันดีกว่า อันแรกนะครับก็เป็นดาบ กับปีกนะครับปีกแสงนะครับ เราดูโอ้โหนี่ เพื่อนต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันเป็นสี metallic นะนี่เป็นสีขาว pearl นะครับผม แล้วส่วนตัวแรกเนี่ยมันเป็นสีขาวนะคือมันมีรุ่นก่อนหน้านี้นะตัวประมาณเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 1,900 เพื่อนประมาณเนี้ยนะตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ มันจะมีพูดง่ายๆมันมี3เวอร์ชันอ่ะเวอร์ชันแรกเป็นตัว Metal Build คล้ายๆ Metal Build นะตัวใหญ่ นะครับแต่อันนั้นผมไม่ชอบไงเพราะว่ามันไม่ได้ประกอบเองอันนี้ผมชอบนะมันเป็น model kit หรือเพื่อนๆจะเรียกว่าคล้ายๆกันพาก็ได้ ผมชอบนะประกอบเองแบบเนี้ย เนี่ยชิ้นส่วนมาให้ดีมากงานดี ผมไม่รู้ว่าประกอบมาแล้วจะดีไหมต้องลองประกอบนะครับ ชิ้นส่วนเยอะแยะมากเลยสวยๆทั้งนั้นนะเพื่อนมีตั้งแต่สีทองทองแดงสีน้ำเงิน โอ้โห โอเคแผงมันก็น่าจะครบแหละ โอเคระวังอย่างนี้ก่อน อันนี้ผมเปลี่ยนใส่ข้างล่างดีกว่ามันจะได้ไม่ยับ มันต้องวางข้างล่างมานี่ แล้วก็มีกล่อง metal frame มาตรงนี้ครับ นี่กล่อง frame เขาอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละครับเป็นเฟรมทำให้มัน balance ดีนะแล้วก็ทำให้ตัวหุ่นมีน้ำหนักแล้วก็ข้อต่อแข็งแรงนะครับ ดูพรีเมียมนะโอ้โห ผมบอกเลยว่างานดูพรีเมียมมากเลยนะ ใช่โอ้โหนี่ข้อต่อโลหะหมดเนี่ยนะมันเป็นอลลอยอ่ะอลลอยทั้งชิ้นเลยเนี่ยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ นะ เห็นมาแล้วสวยงาม ถึงต้องยอมสั่งตัว limited นะครับ ทีแรกก็นึกว่าจะไม่ได้นะ เรามาดูของแถมกันดีกว่าครับ ผมบอกเลยว่าแค่ของแถมนี่ก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะ เดี๋ยวปิดฝากล่องกัน อ๋อไอ้93รอหน่อยนะ คลิปด่วนไงไหนๆก็ตั้งกล้องแล้วก็ทำคลิปไปเลย ปึ๊บ ลองดูซิเขามีอะไรมาให้อีกในกล่อง โอ้โหนี่ขนาดหยิบออกมา2กล่องนะครับยังหนักเลยอันต่อมาเลยนะครับตันตันตันนี่ไม่ต้องบอกก็รู้ครับมันคืออะไร แผ่นรองเมาส์นะ mouse pad แผ่นรองเมาส์อะครับ โอ้โหผมบอกเลยนะแค่แผ่นรองเมาส์นี่ก็คุ้มแล้วนะคือปกติเราไปซื้อก็299นะ150ถึง299ใช่ไหม แต่นั้นมันของก๊อปไง นี่มันเป็นของแท้นะครับ โอ้โหดูดิ เนื้อยางทำอย่างดีการเย็บมุมขอบมา โอ้โห ผมบอกเลย แยกขายเลยเพื่อนเพื่อนสามารถที่จะไป แยกขายได้นะ โอ้โห mortor nuclear คุ้มมากเลยเนี่ยโอ้โหมีใครขายแยกบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อมาเพิ่มดีกว่า สวยมากเจ๋งดูดิเข้ากระตีมเลยผมชอบสีจังเลยเนี่ยวางกับโต๊ะดูดิสวยมากเลย เป็นไงสวยไหมครับโอ้โหสุดยอดเลย ใช่โอ้โหเอาไว้ทำรีวิวนะ แต่แผ่นรองเมาส์ผม โอเคเก็บไว้ก่อน สวยสวย คุ้มคุ้มแค่ของแถมก็สุดแสนจะคุ้มแล้วครับ ปุ๊บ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 ขออนุญาตเก็บให้เรียบร้อยก่อนครับ ช่วงนี้ทำคลิปไม่ค่อยทันเลยนะเพื่อนเพราะว่าลูกสอบไงผมเลย ไม่ค่อยว่างเนาะ ปึ๊บ เนี่ยตัวไม่ประกอบเต็มเลย ต่อมานะครับของแถมที่ต่อมานะครับนี่เลยโอ้โหอันนี้อยากได้ก็เพราะไอ้เล่มนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันการ์ตูนคนละเรื่อง นี่มันสามก๊ก สาวชุดขาว สามก๊กคลาสสิกเชี่ยกูโดนโอ้โหนี่มึนเลยนี่เพื่อนผมบอกเลยนะ ไอ้ที่จองตัว limited มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะรู้เนื้อเรื่องเขาอะนะ ผมคิดว่าอันนี้เป็นหนังสือนิยายนะจริงๆแล้วเป็นการ์ตูนสามก๊กคลาสสิกนะเป็นสามก๊กอีกแบบหนึ่งอะอีกแนวหนึ่งเลยอะ สาวชุดขาวเฮียอะไรวะ มึนเลย ผมนึกว่าเรื่อง Legend of Star General ซะอีก โอ้โห อันนี้ไม่ใช่นะผมบอกเพื่อนเลยนะซื้อมาแล้วไม่ต้องไปแกะนะมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ โอ้โหโดนเต็มๆเลยสุดยอดเลย โอ้โหเต็มๆเรามาดูอันนี้ดีกว่าครับต่อมา นี่เลย Legend of Star General นะก็คือตำนานขุนพลแห่งดวงดาวเนาะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เขาเกี่ยวกับพลังวิญญาณนะเขาใช้พลังวิญญาณในการแปลงร่างนะครับเป็นวิญญาณของขุนพลต่างๆนะใช่ขุนพลแห่งดวงดาวต่างๆนะเช่น ในรูปเราจะเห็นนะมีตั้งแต่aobing นะใช่แล้วก็ลิโป้นะเห็นปะนี่นะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ตัวนี้นะเป็นตัวพระเอกนะของเรื่องนะชื่อว่าซงหยุนเชียงนะ แล้วก็ตัวนี้ผู้หญิงนะเป็นเฮ่อหยานตัวนี้เขาขับโป้นะส่วนพระเอกเนี่ยอันนี้เป็นร่างเขาเมื่อตอน18ปีนะก็คือ ฉากแรกเนี่ยพระเอกเนี่ยเขาเหลือตัวคนเดียวนะเขาอายุประมาณ 60-70 เลยประมาณนั้นอายุแล้วคือแก่แล้วนะแก่มากแล้วนะพระเอกเขาเหลือตัวคนเดียวนะที่ปกป้องมนุษย์ชาติจากพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจนะพวกสัตว์ประหลาดนะเขาแปลงร่างนะแล้วเขาดึงพลัง Star Soul General นะของเพื่อนๆเขามาใช้นะเหมือนกับว่าเขาเหลือตัวคนเดียวแล้วไงในยุคอนาคตที่จะปกป้องมนุษย์โลกเนี่ยแล้วเขาคือพลังวิญญาณเขาไม่พอเขาไม่สามารถที่จะปกป้องได้แล้วไงเขาก็เลยระเบิดตัวเองอะตอนสุดท้ายนะก่อนที่เขาจะระเบิดตัวเองเนี่ยเขาก็ดึงพลังจากชุดเกราะของเพื่อนต่างๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นแปลงร่างเป็นaobingนะแล้วก็สู้ไปสู้มาเขาก็แปลงร่างเป็นเซาเหลินนะเป็นฟีนิกซ์นะเป็นสายพลังความเร็วนะaobingนี่เป็นสายพลัง โจมตีรุนแรงหนักระยะกว้างนะแล้วก็แปลงร่างเป็นสายจอมพลังแบบสายบู๊เลยนะก็คือสาย ลิโป้เขาแปลงร่างมา3ร่างนะแล้วร่างที่4ยังแปลงไปอีกนะแต่ว่าพลังเขาหมดก่อนไงพลังวิญญาณเขาไม่พอเขากินเนี่ยเม็ดฟื้นพลังวิญญาณเขาเคี้ยวปุ๊บเขาจะมีพลังแปลงร่างได้นะแต่เขาบอกว่าเขาดึงพลังจากชุดเกราะต่างๆเนี่ยมาได้แค่ 20% เองนะที่ไม่ใช่ชุดเกราะของเขาเองอ่ะเพราะว่าพลังวิญญาณเขาก็ไม่พอด้วยในชุดเกราะที่เขาแปลงร่างเนี่ยมันเหมือนระบบคอมพิวเตอร์นะเป็นเทคโนโลยีโลกอนาคตเลยนะเป็นชุดเกราะทันสมัยเลยนะคือเพื่อนๆลองนึกถึง ไอรอนแมนชุดเกราะนาโนเวลาเขาแปลงร่างจากเล็กๆกดปุ๊บแล้วเขาก็แปลงร่างเป็นชุดเกราะอย่างนั้นเลยนะอันนี้มันแค่เป็นแบบว่าพลังวิญญาณนะเวลาเขาจะเรียกพลังวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะทำมืออย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเป็นร่างเป็นแสงออกมานะเป็นร่างแบบโซวิญญาณนะค่อยๆขยายออกมานะครับแล้วก็ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นภาพดิจิตอลนะเป็น8บิตอันนี้ค่อยๆรวมๆแล้วเป็นชุด Star Master เขาอะครับเหมือนการ์ดอะเขาเลือกได้เลยนะแบบเขาเอาออกมาทั้งหมดเลยนะเขาก็เลือกว่าเขาจะเป็นร่างไหนนะครับเพื่อที่จะแปลงร่างนะแปลงร่างเป็นหุ่นตัวใหญ่ๆนะครับไม่ได้แบบเข้าไปขับเป็นหุ่นยนต์แบบ cockpit นะแต่เป็นร่างวิญญาณ soul เลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ก็สนุกดีนะโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้ามาเรื่องนี้ก่อน เส้าเหลินเนี่ยกำลังจะเสียท่านะเพราะว่าเม็ดฟื้นพลังวิญญาณเขาก็หมดด้วยแล้วเขาก็ดึงพลังชุดต่างๆมาได้แค่ 20% เองนะเขาก็เลยตัดสินใจเผาผลาญพลังวิญญาณตัวเองอ่ะเพื่อที่จะให้เป็นพลังงานโซไงแต่ทำแบบนี้ก็คือตัวเขาจะตายไปด้วยไง ชุดมันฉลาดนะมันก็เลยหาทางเลือกให้พระเอกรอดนะ มันก็เลยส่งพระเอกเนี่ยมาอยู่ในยุคย้อนหลังมา60 ปีไงเพราะพระเอกคิดว่าตอนสมัยก่อนอ่ะเขาแบบประมาณว่าอาจจะไม่ค่อยซ้อมไม่ค่อยฝึกได้เต็มที่ไงเลยใช้พลังวิญญาณได้ไม่เต็มที่ส่งพระเอกมาอยู่ในสมัยช่วงเรียนนะอายุ18สนุกดีนะพอเข้ามาอยู่ในช่วงเรียนอายุ18เนี่ยก็ได้มาเจอกับเฮ่อหยานนะแล้วก็เพื่อนๆเขาทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำเนื้อเรื่องเข้าไปเรื่อยๆนะเนี่ยดูเท่มากเลยดูด้านหลังนะครับ เนื้อเรื่องเขาก็สนุกดีนะสำหรับใครที่ชอบการ์ตูน มังงะจีนนะผมรับรองว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าอ่านมากๆเลยนะครับสนุกดีนะครับส่วนผมก็จะชอบตัวโมเดลนะตัวโมเดลเขาสวยมากเลยนะก็จะลองประกอบดูแต่ผมจะเก็บเป็นซีรีส์แบบ model kit นะครับหรือเพื่อนๆเรียกว่า china pla ก็ได้นะเขาก็ต้องไปนึกชื่อของเขาเองนะว่าเขาจะตั้งยังไงนะมันมีงานแบบที่เขาตั้งกันเองมาแล้วเนี่ยเวลาทำของเล่นอะไรเขาก็ตั้งชื่อของเล่นเขาเป็นอย่างนั้นนะอย่าง gundam เขาก็เรียกว่ากันพลานะ อันนี้ก็อาจจะเป็น china pla ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บก่อน อ๋อราคานะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อึ๊บ นี่ตอนนี้ ราคานะครับตัวนี้ พีมาก็อยู่ที่ประมาณ 6,900 เนอะผมบอกเลยว่าราคาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ของเขาดีจริงนะสวยจริงนะได้มาจับได้เห็นของจริงแล้วสวยมากเลยนะ ของแถมก็คุ้มนะผมบอกเลย กล่องมันก็คุ้มนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บลงก่อน เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดกล่องธรรมดาก็ได้นะถ้าเพื่อนๆทำสีเก่งก็เอาไปทำสีได้นะแต่ถ้าเกิดตัวนี้ราคาผมถือว่าไม่แพงจริงนะ ชิ้นส่วนเยอะมากเลยโอ้โหผมบอกชิ้นส่วนเยอะมากเลยครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ กลับมาทำคู่เดิมก่อนอึ๊บ โอเค เพื่อนๆรอดูคลิป RX93 แล้วกันนะ RG นะ ปึ๊บ นี่เลย กับค่าย mortor nuclear ก็ unbox ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมรอประกอบแล้วก็ทำคลิปเต็มให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนอันนี้ผมกลับมาทำตัวนี้ก่อนเหมือนเดิมนะ RX93 นะครับ RG นะ New Gundam นะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตามตำนานของทวีปตะวันออกเมื่อหลายพันปีก่อน ได้มีสัตว์ร้ายตัวใหญ่มาถึงโลก พวกมันเข่นฆ่าอย่างเลือดเย็น กลืนกินสิ่งมีชีวิตและอารยธรรมที่มีทั้งหมด มนุษยชาตินั้นไม่อาจต้านทานมันได้ และเกือบจะถูกทำลายล้าง แต่ในความสิ้นหวังได้มีผู้ฝึกตนอมตะลงมาจากฟากฟ้า ผู้ฝึกตนอมตะได้รวบรวมพลังดวงดาวไว้ในหยกวิญญาณ รวมวิญญาณให้เป็นพลัง และได้อัญเชิญชุดนอกกายชื่อแม่ทัพดวงดาววิญญาณ และใช้พลังเวทมนต์ขั้นสูงสุดในการฆ่าสัตว์ร้าย เหล่าผู้ฝึกตนอมตะได้เก็บหยกวิญญาณที่บรรจุพลังของดวงดาววิญญาณ หยกวิญญาณจะเลือกผู้ถูกลิขิตให้เป็นวีรบุรุษในขณะเดียวกัน ผู้เป็นอมตะ ยังส่งต่อวิธีการลับของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เพื่อปลูกฝังสองเส้นทางของดวงดาวและวิญญาณ คนเหล่านี้ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีความถนัดในการฝึกฝนวิธีการลับ เรียกว่า ปรมาจารย์วิญญาณแห่งดวงดาว ปรมาจารย์วิญญาณดาราและแม่ทัพดวงดาววิญญาณ ได้ไปหลบภัยเลยทำให้มนุษย์ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น เมื่อพันปีต่อมา ปราชญ์แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์เลียนแบบเวทมนต์ของผู้ฝึกตนอมตะ และได้สร้างแม่ทัพดวงดาววิญญาณที่ผลิตจำนวนมากขึ้นมาเอง ตั้งแต่นั้นมาปรมาจารย์วิญญาณ ดารานับไม่ถ้วนได้ติดตามฮีโร่ของพวกเขา เปิดอาณาเขตในทวีปที่ถูกทำลายโดยสัตว์ร้าย คณบดีรุ่นแรกคือฮีโร่ที่ได้รับเลือกจากแม่ทัพดวงดาววิญญาณ มีนามว่าโจจู พวกเขาได้นำรูปปั้นของท่านโจจู ไปวางที่อาณาเขตของหนานโจว เพื่ออาณาจักรแห่งสวรรค์ และก่อตั้งสถาบันจีวูที่หนานโจวแห่งนี้ เมื่อ 400 ปีก่อน วิญญาณของเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นหยกวิญญาณ ซึ่งถูกผนึกไว้ในรูปปั้นนี้ เพื่อปกป้องสถาบันนี้ และรอฮีโร่คนต่อไปปรากฏตัวขึ้นมา